ดีด้วยกะ สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ตัวใหม่เนาะตัว new เลยเนาะอืม ไมล์รถอยู่ที่ สามสิบสองกิโลนะครับเพิ่งออกวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับมกราสองห้าห้าหกเนาะใหม่เลยเนาะคันละกี่บาทไม่รู้ น่าจะสี่ห้าหมื่นกัน อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขโมยกันนะครับ ตามที่โจรขโมยกันทั่วประเทศนะครับใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจเนาะบิดรูกุญแจเลยพังดังนั้นพวกผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้แต่นี่โจรก็เอาแม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจเขาเปิดได้หมดละ เดี๋ยวเรามาโชว์การขโมยผมให้ดูกดล็อกสองครั้งนะครับตึ๊กตึ๊กถ้าใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละคนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องละเขาเลยรำคาญกันเขาเลยไม่ติดกันเนาะของผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่สมมุติกุญแจเรากุญแจผีนะครับแทงเข้าไป รถรุ่นนี้เป็นรุ่นสตาร์ทเท้านะครับนี่สมมติกุญแจผีนะครับแทงเข้าไป แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ท สตาร์ทเท้าให้ดูเนาะผมจะบิดปุ๊บ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ หยุดจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำเนาะขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะกดปุ่มสตาร์ทที่รีโมทกดสองครั้ง ตึ๊กตึ๊กอ่าจะเหมือนเปิดกุญแจรถ เราก็สตาร์ทเท้า สตาร์ทเท้าขี่ไปได้เลยเนาะอ่าวันนี้มาติดหน้าร้านเลยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรโจรใช้กุญแจผีแทงเข้าไป แทงปุ๊บบิดปุ๊บเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีนะครับระยะร้อยเมตร ให้เรากดปุ่มล็อกนะครับรถจะดับเองภายในสิบวินะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มล็อกนะครับรถจะดังแล้วจะร้องภายในสิบวิรถก็จะดับนะครับ รถดับนะครับ กลับก็ไม่หยุด บิดบิดกลับก็ไม่หยุดเนาะการขโมยราคาพันสองนะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ ติดไปกี่คันนะครับเว็บกันขโมยรถผมครับ